ปอม ไป
อะไร
มีตังค์จะมาเที่ยว ไปรับตังค์กันเถอะขึ้นมา
โอ้โหขึ้นได้มากมั้ง
ไปเถอะหน้า
มันขึ้นไม่ได้
ได้ได้ได้ครับผมยังครับ
ไม่ขี่คน
ไป
สวัสดี
ไง
อุ้ยคิดถึงมากเลยอ่ะไม่ได้เจอกันนาน หมู่บ้านนี้มีอะไรเด็ดอ่ะอยากรู้มีหอม
น้ำหอมครับ
กระเทียมนะเต็มเลย
หอมแดงเด็ดที่สุดเลยครับ
จริงเหรอไม่เด็ดเลยนะ อยู่ที่หมู่บ้านนี้เขาทำอะไรอ่ะคือเขาทำเศรษฐกิจอะไรเหรอ
ก็แถวนี้มันก็อยู่ในภาคอีสาน อาชีพส่วนใหญ่ของชาวบ้านก็จะเป็นพวกเกษตรกร พวกชาวไร่ชาวสวนปลูกผักพืชสวนครัว
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเราอายุเท่ากันแต่ทำไมเราพวกเราต้องแต่งตัวอะไรกันอย่างนี้ด้วยอ่ะไม่
ใช่
มันเป็นวิธีพื้นบ้าน
เข้าใจ
ใช่ประเพณี
ของบ้านเราประเพณี
อ๋อ เอามันมีงานอะไรนะ
งานหอมแดงเทศกาลงานหอมแดง
อ๋อเทศกาลงานหอมแดงเนี่ย
ใช่
จัดตอนประมาณเดือนกุมภา
เขาจัด อ๋อ ประมาณเดือนกุมภาเหรองานหอมแดงนี่เหมือนบ้านนี้เขาปลูกหอมแดงเยอะใช่ไหม
ใช่
แต่เสียดายจังเรามาทำไมเดือนนี้เราน่าจะมาเดือนกุมภาเนาะ หอมแดงนี่ใช้เวลาปลูกประมาณกี่เดือนถึงจะเป็นต้นอ่ะ
แล้วแต่วิธีการปลูกแต่ละคนอาจจะใช้ปุ๋ยหรือว่าน้ำที่มันไม่เท่ากัน
อยากเห็นแล้วอะว่า แปลงหอมแดงนี่มันเป็นยังไงหรือเขาปลูกขึ้นมายังไงอะ อืมพาเราไปดูหน่อยได้ไหม ได
ก็นี่ไงกำลังพาไปเนี่ย
้ อ๋อ
ตามมาเลยครับก็ได้ มันก็จะใช้เวลาปลูก ประมาณ90วันหรือว่า3เดือนรวมตาก
ปลูกเยอะขนาดนี้จะกินหมดเหรอหรือว่าเอาไปขายอ่ะ
เอาไปขายด้วยกินด้วย
ใช่บางส่วน
ต้นพริกเนี่ยเขาใช้เวลาปลูกประมาณกี่วันเหรอมันถึงจะเป็นต้นแบบนี้ได้อ่ะ
ประมาณ 40-50 วัน
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บรักษาหอมแดงกันเถอะ
ไปกันเลยไป
ไปกันเลย
พวกเธอตรงนี้มันคืออะไรอ่ะมันคือสารอะไรเหรอ
อะไร
ศาลพระภูมิกลางบ้าน
อ๋อ ใช่ที่ชาวบ้านขุมคำนั้นเคารพนับถือและบูชาสักการะ
อ๋อ
ไปเราไป
ไปกราบไหว้กัน
เอาเราไปขอพรกันเถอะ
นี่ไงเรามาถึงแล้ว สวัสดีคุณลุงเบาสวัสดีครับ
เอาสิครับ
อันนี้เพื่อนผมที่มาจากต่างจังหวัดอยากรู้เรื่องหอมแดงครับ ช่วยอธิบายหน่อยครับ
นะครับ3-4 ไร่ล่ะ ก็เป็นหอมนาเดือน12และนาเฮาขาย ช่วงนาแล้งก็คือเดือนกุมภาเนาะหัวเฮาสิออกประมาณมกรากุมภา ช่วงปลูกยาตัวนี้หอมตาวก็สิลงประมาณเดือนตุลามันจะหัวจะใหญ่แต่นานี้จะหัวจะน้อยๆ เอาไปปลูกช่วงนานี้หัวดิ่งนี่ แต่หัวใหญ่มันก็สิเพิ่ม น้ำหนักเพิ่มขนาดไปอีก อันนี้ก็สิประมาณนี้ละหอม
ผมชอบบ้านนี้มากเลยอ่ะถ้ามีโอกาสได้มาอีกผมต้องมาอีกแน่ๆเลย น่าจะมาช่วงที่มีงานหอมแดงด้วยแหละเพราะอยากเรียนรู้ หอมแดงตอนที่เขาเก็บเกี่ยวออกมาแล้วอ่ะ ถ้างานหอมแดงวันไหนอย่าลืมโทรหาด้วยนะ
โอเค
แต่วันนี้ ผมก็ได้ความรู้มากมายแล้วอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตกลับเลยนะครับสวัสดีครับ
ต่อ ไปกันต่อ เราต้องกลับแล้วนะไว้เจอกันใหม่เทศกาลวันหอมแดงแล้วกัน
เดินทางปลอดภัยนะ
ไว้เจอกันใหม่งานหอมแดงนะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย